โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ระหว่างน้องเนย Butterfly กับด้วง Kriknak ใครโหดกว่ากันครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าน้องเนยเนี่ย ต้นเกมครับโจมตีสูงกว่าด้วงนะครับเพราะว่าพลังโจมตีพื้นฐานสูงกว่า แต่ด้วงนี่จะถึกกว่าน้องเนยครับ เพราะว่าด้วงเนี่ยเลือดเยอะกว่าครับ แล้วคราวนี้เนี่ยสไตล์การเล่นของสองนี้ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ น้องเนยเป็นแนวที่เรียกว่า ฉันจะคอยตามเพื่อนเวลาที่เพื่อนเข้าไปแล้ว ส่วนด้วงเนี่ยเป็นแนวที่ว่า ฉันตามเพื่อนก็ได้ลงเองก็ได้ครับด้วงเนี่ย ดังนั้นมันต่างกันอยู่นะ แล้วก็น้องเนยนะครับเด่นเรื่องของการ combo skill ใช้งานง่ายมาก คือถ้าเกิดคิดว่าเป็นมือใหม่อยากเล่นแอดง่ายๆผมแนะนำน้องเนยนะเพราะมันเล่นง่ายจริงอะเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนะเนี่ย กด ulti พุ่งปุ๊บสะบัดดาบหนึ่งทีปาดาบอีกหนึ่งที ถ้าศัตรูตาย reset skill กด ulti ต่อได้เลยครับ ซึ่งถ้า ulti ได้รัวๆเนี่ยมันจะแรงมาก อยู่ที่อะไหรนะตอนนี้ 830 ครับที่เวล3 backstab อย่างเงี้ย บึ๊บ บึ๊บ บึ๊บเนี่ยฮะ3 skill แต่ข้อเสียของน้องเนยคือ ถ้าเกิดศัตรูเลือดเต็มๆวิ่งมา5คน มันทำอะไรไม่ได้ครับ หรือศัตรูเลือดน้อยเหลืออยู่2คน มันมีฮิวทั้งคู่ พุ่งไปปุ๊บมันกดฮิวอัน stun กลับนี่คือหน้าแหกเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของน้องเนยฮะ กลับกันถ้าเกิดคุณเล่นด้วง ออกจากเกมก่อน ด้วงเนี่ยสไตล์การเล่นจะต่างจากน้องเนยเยอะมากครับ คือด้วงเปิดได้ ด้วงไล่ได้ ด้วงหนีได้ ซึ่งสถานการณ์ที่ทำให้ด้วงเก่งมันเยอะกว่าน้องเนยครับ เข้าใจครับว่าสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองเก่งไหม น้องเนยจะเก่งได้ต้องรอศัตรูทั้งหมด5ตัวเลือดน้อยๆถึงจะเก่ง ถ้าเลือดเต็มๆไม่เก่งเลย หรือ ไปแกล้งกับเพื่อนก็ต้องรอเพื่อนนำไปก่อน ตัวเองค่อยตามเขาถึงจะเก่ง แต่ Kriknak เนี่ยครับ เวลาไปแก๊งหรือไปไล่ฆ่ากับเพื่อนเนี่ย มันเปิดให้เพื่อนได้ครับเพราะมันบินเร็วศัตรูไม่ทันหนีเลยมันบินวืดบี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 ทุบพื้นปั้ง ปาลูกจ๊อกสแปมไปโจมตีให้ลูกจ๊อกระเบิดตุ้มศัตรูเลือดเหลือครึ่งหลอดเพื่อนตามมาฆ่าได้พอดี หรือเวลา teamfight ครับ มันสามารถทำ damage เป็นหมู่คณะได้โดยที่ไม่ต้องรอคู reset skill เหมือน Butterfly ดังนั้นเนี่ย เมื่อพูดถึงสถานการณ์โดยทั่วไปแล้วครับ ด้วงใช้งานที่เจ๋งกว่าน้องเนยนะฮะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่านี่ฮะไอเนี่ย skill ด้วงครับ มันมี skill หมู่ถึง2 skill ก็คือ เนี่ยที่ทุบเป็นหมู่คณะเนี่ย บินบีบีอย่างเงี้ย ปึ้งเนี่ยฮะ และไกลด้วยนะ หรืออันนี้ครับ ก็โดนเป็นหมู่คณะนะ เสียดายถ้าปล่อยแมลงของมันเนี่ย มันได้แค่เป้าเดียวครับ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าแค่นี้ก็มันก็ถือเป็น assassin ที่เก่งนะ หาเหยื่อก่อน อันนี้มาละ เนี่ยมันโดด เอา เนี่ยฮะมันพุ่งชนแล้วมันก็ทำ damage ได้แรงมากแล้วยิ่งเพิ่งใช้ skill ไปครับ passive ของมันจะทำงานคือว่า เมื่อ Kriknak ใช้ skill โดนศัตรูโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น อารมณ์มันเหมือนหงอคงอ่ะที่ว่าใช้ skill แล้วมันจะแรงขึ้นแต่ของ Kriknak ต้องโดนศัตรูไงหงอคงไม่ต้อง และที่สำคัญครับไอเนี่ยมันหนีเก่งไม่ต่างจากนาคอแล้วครับเช่นผมโดนศัตรูไล่จากนี้อยู่เอ้ยหนีช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โดดปึ้งครับอ้าวเฮ้ยไปเด จากนั้นอุ้ยยังโดนดักอยู่ทำไงดี พุ่งทะลุไปเลยครับเนี่ยฮะมันหนีเก่งมากพอๆกับนาคอสเลยแต่นาคอสไวกว่านะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าเข้าแล้วอาจจะพลาด หรือต้องปล่อยให้เพื่อนด้วงดูดีกว่าน้องเนยครับ ดังนั้นถ้าสรุป เลยแล้วกัน สองนี้ใครโหดกว่ากัน แม้ป่าจะรักน้องเนยฮะทุ่มไปเพื่อ skin ก็ตามแต่ถ้าเกิดจะฝึกเล่น assassin ที่มันดูดีหน่อย เก่งหน่อยฮะป่าไม่มองว่าด้วงเก่งกว่าน้องเนยนะ โหดกว่าพูดง่ายๆ ส่วนนาคอสอย่าพูดถึงมันอันนั้นเก่งสุดอยู่แล้วช่างมันเก่งสุดของพวก assassin แหละ แล้วถ้าคำถามคือ คำถาม ข้อที่1ด้วงกับเนยซื้อใครดีถ้าคิดว่าอยากซื้อทีเดียวจบไม่ต้องเปลืองตังค์ เปย์ skin เรื่อยๆด้วงครับถ้าคิดว่าโอเคชอบผู้หญิงสวยน่ารักอยากเปย์ skin ซื้อ skin รัวๆซื้อน้องเนยฮะ ข้อที่2ถ้าเกิดซื้อด้วงมาจบไหมไม่จบครับสุดท้ายคุณต้องไปเล่นนาคอสเพราะว่านาคอสเป็น meta ที่เก่งกว่าด้วง ดังนั้นด้วงเนี่ยซื้อไปเล่นสนุกได้แต่สุดท้ายถ้าเกิดอยากแข่งจริง นาคอสเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่าครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในอนาคตของเกมก็คือ Unique Pick ครับ Unique Pick คืออะไร คือห้ามเลือกตัวซ้ำกันซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะหรือเหตุการณ์แบนตัวละครเหมือน League of Legends น่ะนึกออกป่ะ League of Legends มันจะมีแบนตัวละครที่ว่าผัดกันแบนน่ะเกิดเราเล่นเป็นแค่นาคอสตัวเดียวแล้วอีนาคอสโดนแบน แฟนคลับบอกว่าไม่ให้ครับผมไม่เล่นนาคอสครับตานี้ งานงอกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรียกว่าถ้าหา assassin ตัวสำรองครับด้วงเป็นทางเลือกที่ดีนะฮะ บอกไว้เลย ดูดีกว่าน้องเนยเยอะ ดังนั้นเนี่ย สรุปอีกทีแล้วกัน ถ้าเกิดว่า จะต้องซื้อระหว่างเนยกับด้วงเลือกด้วงครับ และข้อดีอย่างหนึ่งของด้วงคือถ้าเกิดนาคอสโดนแบนในงานแข่งหรือมีการแข่งแบบว่าห้ามเลือกตัวซ้ำ ด้วงยังเป็น assassin ที่ไว้ใจได้พอสมควรนะผม ก็ขอจบการแนะนำคลิปด้วงกับเนยใครโหดกว่ากันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับ